โรงเรียนสุเหร่าดารุลนาอีม สมานวงศ์ราษฎร์บำรุง ตำบลบึงน้ำรัก อำเภอบางน้ำเปรี้ยว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตหนึ่ง เสนอ การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนสุเหร่าดารุลนาอีม ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เปิดเรียนภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จึงจัดการเรียนรู้ที่บ้านพักอาศัย Learn from Home รูปแบบการเรียนรู้มีดังนี้ On Air On Demand ออนไลน์ และ On Hand รูปแบบที่หนึ่ง การเรียน On Air โดยเรียนรู้ผ่าน ดี แอล ที วี หรือการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม โดยมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยครูประจำชั้นจะแจ้งกำหนดการออกอากาศของทีวีทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี พร้อมทั้งนัดวันที่จะรับแบบฝึกหัดประจำสัปดาห์ที่โรงเรียน เป็นรายสัปดาห์ หรือตามที่โรงเรียนนัดหมาย โดยครูจะเช็คเวลาในแต่ละวันผ่านไลน์กลุ่มชั้นเรียนหรือทางโทรศัพท์ และให้นักเรียนถ่ายภาพแบบฝึกหัดส่งผ่านทางไลน์เพื่อใช้ในการวัดและประเมินผล รูปแบบที่สอง การเรียน On Demand เป็นการเรียนรู้จากสื่ออิเล็กทรอนิกส์รูปแบบต่างๆ สื่อหรือคลิปการสอนที่คุณครูทำขึ้น โดยครูประจำวิชาจะสร้างห้องเรียนในรูปแบบบทเรียนสำเร็จรูป Google Sites และส่งให้นักเรียนในกลุ่มชั้นเรียน มีทั้งบทเรียนสำเร็จรูป เป็นบทเรียนที่คุณครูสร้างขึ้นมาเอง และบทเรียนสำเร็จรูปผ่านแอปพลิเคชัน เมื่อนักเรียนดูคลิปวิดีโอเสร็จ จะมีแบบฝึกหัดท้ายคลิปให้ทำ นักเรียนทำลงในสมุด และถ่ายรูปส่งครูในไลน์หรือในแชท เพื่อใช้ในการวัดและประเมินผลต่อไป รูปแบบที่สาม ออนไลน์ การเรียนรู้โดยให้ครูเป็นผู้จัดการเรียนการสอน ใช้ช่องทางสื่อสารผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต นักเรียนและครู สามารถพูดคุยสนทนากันได้
โดยครูแจกใบความรู้แบบฝึกหัดในแต่ละวิชาและจะแจ้งกำหนดการในการจัดการเรียนให้กับผู้ปกครองและนักเรียน ผ่านกลุ่มไลน์ชั้นเรียน โดยครูให้นักเรียนเข้าเรียนออนไลน์ ผ่านระบบ Messenger Room และ Google Meet เช็คเวลาเรียนผ่านไลน์กลุ่มชั้นเรียน และให้นักเรียนถ่ายภาพงาน ส่งผ่านทางไลน์เพื่อใช้ในการวัดและประเมินผลค่ะ
รูปแบบที่สี่ On Hand การใช้เอกสารใบความรู้ ใบงาน หรือแบบฝึกหัด
โดยครูแจกใบความรู้ แบบฝึกหัด ของแต่ละวิชา พร้อมทั้งแจกกำหนดการในการจัดการเรียนการสอน ให้แก่นักเรียนเป็นรายสัปดาห์ ผ่านไลน์กลุ่มชั้นเรียน เพื่อให้นักเรียนนำไปเรียนรู้และทำแบบฝึกหัด มีการเช็คเวลาเรียนผ่านทางโทรศัพท์ หรือไลน์กลุ่มชั้นเรียนเป็นรายบุคคล นักเรียนจะส่งแบบฝึกหัดเป็นรายสัปดาห์ หรือตามกำหนดการที่ทางโรงเรียนแจ้ง เพื่อใช้ในการวัดและประเมินผล
นอกจากนี้ โรงเรียนสุเหร่าดารุลนาอีม สมานวงศ์ราษฎร์บำรุง ยังส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ทักษะชีวิต ผ่านกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน ฝึกการเรียนรู้ ฝึกทักษะ และการแก้ปัญหา การช่วยเหลือผู้อื่น การปฏิบัติตนตามหลักการของศาสนา ที่ตนเองนับถือ สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข